ไม่อุ่นใจเข้าไปแล้ว ของฉันไม่ทะเล
นี่นี่นี่ตัวนี้ด้วย
จะไล่บ้าง
สี่สิบตัวนี้อ่ะ
ร้อยยี่สิบ
อันเนี้ย ตามอย่างอันไหน
ตำทะเลหนึ่งร้อย
ร้อย
เอาหนึ่งร้อยบาท
ร้อยสี่สิบ
หนึ่งร้อยค่ะ
ไอ้หมอบอกว่าเอาออกก็ได้ไม่เอาออกก็ได้โยเอา
หมออัน
ออกเนี่ย
หมอหมอผู้ชายอยู่บ่
เม่นหมอ
หมอออกต้องกันเลยน่ะ
พวกหมอจะอ้วก
ไม่เอามือใดนอ
มายังซับปิ่นได้ฮะ ใหญ่มากมันก็ตำมันก็ไม่เข้าคือมันก็ไม่เข้าถ้าเล็กมาก
บอกว่า แล้วตามมามือใด
ถ้าแลบมากมันก็ต่ำมันยุบ
ไปก่อน
มันยุบเฮานะช่วยเข้าใจบ่
ฮะ บ่โอ้จ้าจ้าจ้า อันอันเพิ่นว่า
<laughs> มึงคนปอกของ ใหญ่มาก เราปอกตรงนี้นะ ต้องเอาออกให้มันเล็กแล้ว
มันนี่ยังวะ เตรียมของแล้วหมดแล้วก็แล้ว
อืมเราจะนั่งดูนี่เนาะก็ตำ
ไม่เหลือก็เป็นหน้าที่คนตำอย่างเดียวทีเนี้ย
อืม
โอ้ยมึงเราแล่นกับเยาวาดหัวหมุน
ไม่ว่าอีแม่โทรหาตีสี่สงสัยแล้วกด
มะพร้าวมันก็ใหญ่มะพร้าวนะ ตาไว้ซื้อหรอกมะพร้าว
ลูกข้าวก็เอาไก่จะเอาไก่ไปกินกับตาบ่ลูก
มาด้วยต้องตำเองเลยแบบนี้แล้วก็ถ่าย ได้คุณมือ
ขายคู่มือ
นี่ก็กลับมาพายข้าวมัน
ตำธรรมดานะให้คนกินนะ
จ้ะ
ตำธรรมดานะ
ข้าวก่อนเช้าเลย
จ้ะเต้าหู้ละ
ฮะ
เออกลับมาจากนั้นเราพายข้าวไปทำความสะอาดบ้างมัน
เอาบ่พอ
เพราะว่าเรื่องว่า
เออ เครื่องซักผ้ามันปั่นอย่างนั้นเลยลูก
เรื่องผ้าเป็น
หนูเอาไก่เอาข้าวไม่ต้องเยอะเลยลูก
บางมียาดีแล้วแล้วสาวเยอะแต่ว่าบางคน
อ่ะ
บาง
นี่อะไรเนี่ย
โอ้ยเพื่อนเอาไปกินตะโคนเนี่ย
ฮะ
เพื่อนเอาไปกินตะโคน
พอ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  ตากินบ่หมดดอกหากันนะจะได้ ตาสองคน อืม
โอ้ยเอาไปเยอะแล้วซื้อกินข้าว
มันกินบ่หมดดอก
พอแล้วพอแล้วเยอะ
พอแล้ว
สบาย
ไม่ต้องเอาเงินหรอกนุ๊ก
อืมพอแล้วบ่ต้องกินเยอะดอกอืม
โอ้ยเจ็บหลัง
เดี๋ยวจะเอากระจาดนี่ออกแล้วมาความจานไว้นี่นะ ความจานใส่จานไว้